สวัสดีครับ ผมนุชรถไถมือสองฮะวันนี้ มีผานฝากขายฮะ น้องข้างบ้านฝากขาย เยอะแยะนะฮะหลายพวงเลย ก็จะมีผานอะไรพาชมคร่าวๆก่อนนะฮะ จะเป็นผานสาม โรตารี่ ผานขุดมัน ผานห้า เนี่ยผานห้ามีอยู่ สามพวง ส่วนผานสามก็จะมีอยู่สามพวงฮะ เดี๋ยวไล่เจาะรายละเอียดเลยแต่ละคัน ให้เจ้าของมาแนะนำหน่อยดิ <laughs> มาแนะนำดิเนี่ยผ่านค่ายไหนนะ
อันนี้จะเป็น PNT ครับ
พินิจ
พินิจแทรกเตอร์ รูสลักยังกลมอยู่เลย
เดี๋ยวดิ <laughs> อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปดูรายละเอียดจริงๆคือน่าจะเป็นช่องมัน เดี๋ยวมันจะมาคอมเมนต์ที่ของผมที่ใต้เนี่ยใต้คลิปนี่แหละ ตัวนี้เป็นพินิจแทรกเตอร์3 by 22ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ล่ะ
นี่ CMT
CMT 3
22
ผ่าน3 by 22ตัวนี้ค่ายไหน
ตัวนี้ไม่น่า
ไม่ทราบค่าย
ทราบค่าย
5 คูณ 22ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้
ไม่
อะไรวะ ซ้าย12
อ๋อ รุ่งเรืองแทรกเตอร์ รุ่งเรืองการค้าซอย2ใบเท่าไหร่
22
5 คูณ 22อันนี้ล่ะ
20
ใบ20ค่ายไหน
ตัวนี้ไม่
ไม่ทราบค่ายโอเคผ่าน ในนี้จะเป็นผานขุดมันนะ ผานขุดมันไม่ทราบค่าย ตัวนี้เป็นโรตารี่ใบเคียวใบจะเป็นเคียว กว้างเท่าไหร่ตัวนี้
เมตร40
เผื่อมีคนตามหาเมตร40นะตัวนี้ล่ะ
เมตร45
เมตร45ตัวนี้เป็นผานสาม ชัยมอเตอร์พีที ที่ท่ามะนาวละ ผาน3 by 22ตัวนี้ของพ่อเองใช่ไหม
ใช่ใช่
ขายของพ่อกินแล้ว ใบยังเต็มๆอยู่เดี๋ยว รายละเอียดคลิปย่อย ไปดูที่ช่องของ ช่องอะไร
แทรกเตอร์อาร์มครับ
เดี๋ยวไปดูที่ช่องแทรกเตอร์อาร์มครับ โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวฝากเบอร์หน่อยเบอร์อะไร
063ครับ8375592ครับ
อีกรอบ
063 837 5592ครับแทรกเตอร์อาร์มครับ
บ้านใกล้เคียงกับหนุ่มรถไถมือสองแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่นุมาก
นี่
ที่มารีวิวให้เล็กๆน้อยๆ
คอแห้งเลย
เป็นน้ำใจกัน
ดูของได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ หมู่บ้านด่านเจริญชัยฮะโอเคเดี๋ยว ผ่าน ละเอียดคลิปย่อยเดี๋ยวไปชมที่ช่องของอาร์มแทรกเตอร์ฮะ โอเคครับสวัสดีครับ